โอเคนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ Water King นะครับผม คลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผม ผมก็จะมาเป็น GM นะครับ คือวันนี้ผมก็อยู่ใน Free Fire Advance นะครับผม เป็นเซิร์ฟเบต้านะครับผม เป็นแบบการที่แบบเขาแบบให้เราแบบเข้ามานะครับผม เป็นการแบบเล่นแบบทดสอบนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับผม ชื่อผมก็เป็นแบบWater King No 1นะครับ โอเคมา เดี๋ยวเรามาซื้อของกันก่อนเลยนะครับผม วันนี้เราจะมาเป็น GM ไง อยากได้อะไรคือเอาสุดอะ คือเอาหมดอะ ราคามัน1เพชรเองอะคนดู จัดไปก่อนเลยอันนี้ อือหือจัดไป จัดไปครับผม มา เดี๋ยวเราจะมาซื้อของกันนะครับ เอ้า อันนี้ไม่เห็น แล้วทรงผมมันไม่เห็นอะ มันบั๊กหรือเปล่า อ๋อ <laughs> มันบั๊กหรือเปล่าคุณดู มันบั๊กปะหรือยังไง มันเป็นอะไรน่ะ มันบั๊กหรือเปล่าน่ะ ไปหนึ่งนะฮะ โอเค สวมใส่แล้วทำไมมันสวมใส่ไม่ได้อะคนดู เฮ้ย ทำไมมันสวมใส่ไม่ได้วะ มันสวมใส่ไม่ได้คนดูแป๊บนึงนะ มันเป็นไรอ่ะ อ้าวโดนเกรียน โดนเกรียนเลย มาครับผู้ชม เดี๋ยวเรามาหาช้อปปิ้งกันดีกว่านะครับ เพราะว่าเราเป็นแบบ GM นะครับ คือเราไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับ คือแต่ละวันก็สุ่มของไปงั้นๆ ซื้อของไปงั้นๆแหละ แบบตังค์มันแบบเหลือๆครับ ใช่ไหม ตังค์มันเหลือๆเนาะ จริงไหมจริงไหม ตังค์มันเหลือๆ ตังค์มันเหลือๆ มา ซื้อแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ซื้อแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แค่นั้น ผมบอกเลย มีอะไรบ้าง มา มีอะไรมา ซื้อหมด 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 มีอะไรซื้อหมด ไม่สนลูกใคร <laughs> สวยไม่สวยซื้อก่อนละกัน ซื้อไว้ก่อนนะครับ ซื้อไว้ก่อน ซื้อไว้ ซื้อไว้ โอเค รองเท้า ชุดคู่ก็มีเอา ชุดกระต่ายเอา ซื้อไปเอา โอเค มีอะไรท่าทาง ดอกไม้ เอาไป ท่าเต้น เฮ้ย อันนี้ท่าคอบราก็มา ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เอาดี โอ้ย อันนี้1เพชร ท่าเปิดตัวหรือเปล่า อันนี้มันท่าเปิดตัวหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันราคาแบบ เฮ้ย แล้ว1เพชร แล้วผมแบบ GM สุดๆอ่ะ โอ้โห สกายวิง อะไรผมเอาหมด ผมเอาหมดอะ จังหวะเนี้ย ผมเอาหมด ผมไม่สนอะ ไม่สน ผมไม่สน <laughs> ผมเอาหมด ไม่สนลูกใครเว้ย กระเป๋า กระเป๋า เฮ้ย อันนี้กระเป๋าอะไรอ่ะ ผมไม่เคยเห็นอ่ะ จัดไป กระเป๋าอะไรวะ เฮ้ย อันนี้กระเป๋าจ็อกเกอร์ เคยเห็นอยู่ อันนี้ก็เคยเห็น แต่อันนี้ผมไม่เคยเห็นว่ะ ไม่เคยเห็นอ่ะ เชี่ย มาไงวะน่ะ มาไงวะน่ะ ฮัลโหล งง งงเลย งานนี้มีงง งานนี้มีงง กล่องศพเอา ซื้อไปดิ รออะไรอ่ะ แอร์บอร์ด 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 ซื้อไป ล่ม ล่มอ่ะ จัดไป เฮ้ย เดี๋ยว ซื้ออันนี้นะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ คนดูผมจำไม่ได้ปะ โอเค เพลเล่ดี ท่านผู้ชมดูผมแบบสุ่มเพลเล่ดีใช่ปะ ใช่ไหม ใช่ไหม รู้ว่าน่ะ รู้ว่าน่ะ ดูผมแบบซื้อเพลินเลยน่ะ โอเคนะผม สำหรับใครที่อยากดาวน์โหลด Free Fire Advance Server Beta แบบนี้นะผม คอมเมนต์มานะผม ถ้ามีคนคอมเมนต์เยอะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด ก็แบบรวยเกินนะครับ ตึงกันไปหรือเปล่า ตึงกันไปหรือเปล่าครับ มา คลิปหน้าใครอยากให้สอนดาวน์โหลด บอกผมมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาสอนดาวน์โหลดนะครับ มา เฮ้ย อันนี้ ได้เลยเหรอ โว้ย แม่งได้เลย แม่งเพชรเดียว เหี้ย เวอร์ แม่งบ้าบอ เบอร์ เวอร์กันไปละ UMP อันนี้เป็นการสุ่มหรือเปล่า โอ้โห ซัดไปเลย โอ้ ยังไงก็ได้ คนดู โอ้ เหี้ย แล้วได้มาด้วย โอ้ย ได้จริง ได้ โอ้โห ได้มาเลย โอ้ย อันนี้จัดไป อันนี้จัดไปแบบ ห้า ไอ้ สาม 40 ดูดิ ได้ไหม คนดูว่าได้ไหม เฮ้ย 40 กล่อง ไม่ได้ เฮ้ย เอาดี อันนี้ 40 กล่องไม่ได้ 90 90 90 กล่อง ยังไงก็ได้ นั่นไง นั่นไง ผมบอกแล้ว ยังไงก็ได้อะ โอ้ อันนี้กล่องเดียวไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ เอาใหม่ เอาใหม่ ผมกดผิด มันต้อง 99 กล่อง เปิดไป เป็นไง เป็นไงครับผม ผมบอกแล้ว 99 กล่อง การันตีได้ชัวร์ โอ้ย แล้วผมเป็น GM ไง เป็นไงครับ แล้วผมเป็น GM ไง ผมก็ต้องได้อยู่แล้วปะ เวลาดีเซิร์ตก็มาเว้ย เฮียบ้าบอ เวอร์เกินไปละ เวอร์เกิน เวอร์เกิน ได้ นั่นไง ได้มา AK แล้วก็แบบ อุ้ย ได้มาอีกแล้ว อ๋อ ไม่ใช่ AK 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 เฮ้ย ผมเปิดผิดอะ ผมเปิดผิด ผมเปิดผิด เอาใหม่ 99 ได้ชัวร์ เป็นไง ตึงปะ ผมบอกแล้วว่าได้ชัวร์ครับ แค่นั้นแหละ 100 เปอร์ ได้แบบ 100 เปอร์ ไอเทมอันนี้น่าจะบั๊กว่ะ อุ้ย ตัวละคร เช็ดเข้ ตัวละครว่ะ เดี๋ยวผมอยากได้ตัวละครแบบเอาไปเล่นนะครับผม เดี๋ยวผมซื้อตัวนี้ไปแล้วกันนะครับผม มา คืออยากเล่นตัวไหนก็เลือกได้หมดนะฮะ เป็นไง แม่งโคตรตึงเลยอะ แล้วคือแบบเป็น GM ไง ก็แบบตึงอะครับ มีใครตึงกว่านี้ไหม โห กี่วันวะน่ะ โห 693 วัน เหี้ย บ้าบอ เวอร์เกินไปแล้ว บ้าบอแล้ว เหี้ย เล่นแบบเป็นปีมั้งน่ะ กว่าจะหมดอะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ คลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับใครที่อยากดาวน์โหลด Free Fire Advance นะครับผม เซิร์ฟเบต้าก็คอมเมนต์มานะครับผม เดี๋ยวผมจะสอนดาวน์โหลดนะฮะ